สวัสดีค่ะ แบงค์นะคะ อันนี้เราก็ขายหมดแล้วนะคะ หมดเกลี้ยงเลยนะคะ ในหม้อก็หมดนะคะ ไม่เหลืออะไรเลยนะคะ วันนี้หมดทุกอย่าง เดี๋ยวให้ดูนะ เอามีซ่อนนะคะ นี่นะคะอู้หมดเกลี้ยงนะคะ สองใบ ซ่อนกันค่ะ อันนี้ก็หมดเกลี้ยงโครงก็หมดเก็บแล้วนะคะ เก็บของแล้ว ข้างหน้าก็คือ หมดเกลี้ยงเลยนะคะ พ่อค้า <laughs> พ่อค้าเมื่อยปะ เมื่อยปะ เอาเมื่อยกินข้าวแลงกับหยัง
ต้องไปดู
ต้องไปดูนะคะ
โปรดติดตามตอนต่อไป
ยายแม่มเหลืออะไรอยู่อะ
หลายอยู่
อ้าวหมู่บ้านนี่หมดก่อนหมู่ หมู่บ้านนี่หมดก่อนหมู่วันนี้ก็นั่งเฝ้าหมู่มา
เหลืออยู่บ่ยังบ่มาเข้าหลาย
หมู่บ้านนี่หมดก่อนหมู่ มื้อนี้เพิ่นหุงข้าวสองรอบเด้อบ่ธรรมดา ข้าวเหนียวสิบบาทแน่เร็วๆ เออรอบแรกขายหมด
เขาเหมาไปแล้ว
เด้อมื้อนี้อารมณ์บ่ดีเรื่องข้าวเด้อแบงเด้อ
นั่งหน้าบูดได้ขายของอะลูกค้าก็จนบ่อยากใกล้เว้ย หน้าบูดได้ก็วันใหม่อีกได้
รู้หรือยังว่าวันใหม่ได้ใคร
อันนี้พี่ดาวเมื่อวานนี้มีพี่ๆถามหาว่าคือบ่ได้ยินเสียงไหมคะปลาทู
โอ้เมื่อวานไปค่ะปลาทูไปเฮ็ดบุญจ้า บุญละทับหลาย ก็เลยเมื่อย
มื้อนี้ก็ รุ่นเลข
รู้เลขหลายค่ะจนลูกชิ้นเฮียมื้อนี้นะ เลยได้ขายแต่ปลาทู มื้ออื่นพ้อกันคือเก่าค่ะขายเบิดคุยางมื้ออื่น
เมื่อยเนาะรุ่นเลขหลายจนเมื่อยนะฮะนะ
เมื่อยค่ะ
ลอยหมดเลยหล่าลอย
รางวัลที่หนึ่งก็บ่ได้
รางวัลใกล้เคียงกับวัดเจียด
อ๋อบ่บ่ได้อะไร
โอ้ย
สองถึงห้านี่
เออถ้ารุ่นแหละบัดนี้นะอืมโอ้ย
หารุ่นมือแรงจ้า
คักคัก มื้อนี้ก็ได้ปลาทูพี่ด้านะคะไปกินข้าวคือเก่า เฮ็ดหยังนี่นะเล่นเกมมาพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งเด้อยายแหม่มนั่งเล่นเกมปานวันใหม่
มาเล่นเกมเด้อ
โอ้โหบ่ธรรมดา เหลือแค่นี้แล้วนะคะข้าวสวย อันนี้นะคือหม้อที่สองนะคะข้าวสวย บ่ธรรมดาเด้อเราขายข้าวแต่ละมื้อนะ มื้อวานนี่กับโอ้ยมื้อวานนี่นะพี่ด้านั่งเฝ้าแบงค์เพิ่นขายบตะเวน
บ่
โอ้มันขายดีแฮงเมื่อวานนะ
คือบ่หนึ่งข่าวเพิ่ม
มื้อนี้เด้ตาบุมก็เลยจัดเต็มเต็มถังให้เลย <laughs> เต็มเต็มถัง วันนั้นรับวันนางนานสิดอก อืมอันนี้พี่โพส เหลืออะไรบ้าง โอ้
เหลือเยอะเลยวันนี้
เหลือไส้ไส้ย่างเมนูใหม่
ใช่ใจทางอร่อยมาก
เมนูใหม่ อื
ไม้ใหญ่ๆเลยครับไม้ละสิบบาท
ม โอ้ ไหนกำไร กำ
ไม่ได้ใส่มา
<laughs> กำไรไปไหนหมด
ไม่ได้ใส่มาเลย
น้ำจิ้มซีฟู้ด
ใช่ จะหมดแล้ว
ขายดีของขายดี
ของอร่อยหากินยากเหลือแค่นี้แล้วเหมาหน่อยเร็ว
วันนี้ มาเมาเมาเลยค่ะ
เหมาเร็วเหมาเหมาให้น้องกินหน่อย
ตลาดเริ่มเงียบแล้ว วันนี้หวยออก คนเงียบ แต่เมื่อวานนี้โอเคนะ นี่นะคะ ร้านไก่ทอดของพี่เบียร์ พี่เบียร์ไม่ได้หายไปไหนนะคะ พี่เบียร์ยังอยู่กับแบงค์อยู่นะคะ นี่ไงคะ พี่เบียร์ยังอยู่ตรงนี้
พี่เบียร์ตัวจิ๋วไม่หายไปไหนนะ
เนี่ยพี่เบียร์ยังอยู่ตรงนี้นะคะบ่าวเบียร์ยังอยู่ตรงนี้ ใครบอกว่าแบบ
เฝ้าพี่แบงค์ทุกวันเฝ้าแบงค์ทุกวัน
ใคร ใครบอกว่า พี่เบียร์เลิกขายนะคะ ไม่จริงค่ะ พี่เบียร์เฝ้าแบงค์ทุกวันค่ะ <laughs> สำหรับคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะขอหนึ่งหัวใจนะคะเป็นกำลังใจให้แบงค์นะคะ
มาเด้อลูกค้าเอ้ยบอกมาเมื่อได้นี่
ขอบคุณค่ะ